หวังว่าการตอบคำถามนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ถ้าคิดว่าคลิปนี้ช่วยท่านได้ ช่วยแชร์ต่อไปให้กับคนที่คุณรัก เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆให้กันในทุกวันครับ ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ได้ฟัง เชิญรับฟังกันได้ ความโกรธและความขัดแย้งคืออะไรในสายตาธรรมะ หากเราใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้นานพอ เราย่อมเคยโกรธ ไม่ว่าจะเป็นการโกรธคนรัก โกรธเพื่อนร่วมงาน โกรธพ่อแม่ หรือแม้แต่โกรธตัวเอง บางครั้งความโกรธไม่ได้ออกมาเป็นเสียงตะโกน หรือการกระทำเพียงอย่างเดียว แต่ความโกรธอาจหลบซ่อนในความเฉยชา เย็นชา หรือการตัดขาดเยื่อใย บางครั้งมันไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่มันกลายเป็นความขัดแย้งที่ร้าวลึก กระทบความสัมพันธ์ พังมิตรภาพ และทำให้ใจเรารู้สึกเหมือนตกอยู่ในเปลวไฟที่ไม่มีวันมอด พระพุทธเจ้าทรงเปรียบความโกรธว่าเป็นไฟ ในพระไตรปิฎกพระองค์ตรัสว่า ผู้ใดมีความโกรธอยู่ ย่อมไม่เห็นธรรม เหมือนน้ำที่ถูกต้มเดือด ย่อมไม่ใสมองอะไรไม่ชัด อ้างอิงจากพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบห้า ธรรมบทคาถา สองร้อยห้าสิบหก ความโกรธทำให้ใจมัว ใจที่มัวมองไม่เห็นสิ่งดี มองไม่เห็นความจริง แม้ความจริงจะอยู่ตรงหน้า เรากลับเห็นเป็นศัตรู แม้คนที่เรารัก เรากลับรู้สึกว่าเขาทำร้าย พระพุทธองค์เปรียบอย่างชัดเจนว่า ความโกรธนั้นเผาผลาญตนเองยิ่งกว่าผู้อื่น เป็นไฟที่เผาใจคนโกรธก่อน ก่อนที่จะเผาใจคนรอบข้าง ความขัดแย้งคือผลปลายทางของความโกรธ ความโกรธที่ไม่ได้รับการจัดการอย่างรู้เท่าทัน จะไม่หยุดอยู่แค่ในใจเรา แต่มันจะพ่นออกมาเป็นคำพูด การกระทำ หรือแม้แต่ความเฉยเมย และเมื่อมันส่งไปถึงอีกฝ่ายหนึ่ง ก็จะเกิดเป็นแรงสะท้อนกลับ เมื่อความร้อนปะทะกับความร้อน ก็ย่อมเกิดเปลวเพลิงแห่งความขัดแย้ง บางครั้งขัดแย้งจนไม่พูดกัน บางครั้งรุนแรงถึงขั้นแตกหัก บาดลึก หรือจบด้วยความเกลียดชัง ความโกรธแม้จะเริ่มจากเรื่องเล็ก แต่หากปล่อยไว้โดยไม่มีธรรมะมาช่วยดับ ก็เหมือนไฟที่จุดไว้ในทุ่งหญ้าแห้ง มันจะลามเร็ว กว้าง และเผาผลาญสิ่งดีงามไปจนหมดสิ้น แล้วทำไมเราจึงไม่เห็นภัยของมันแต่แรก เพราะความโกรธมักสวมหน้ากากของความถูกต้อง เรามักโกรธเพราะเชื่อว่าตัวเองถูก เราโกรธเพราะคิดว่าอีกฝ่ายไม่ยุติธรรม หรือบางทีเรายึดมั่นในอัตตา ตัวกูของกูมากเกินไป พระพุทธองค์จึงตรัสไว้ว่า ความโกรธเป็นเสนียดของใจ เป็นเงาแห่งความมืด พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบห้า ธรรมบทคาถา สองร้อยยี่สิบเอ็ด เงานี้เองทำให้ใจเราปิดประตูแห่งปัญญา ไม่ยอมฟัง ไม่ยอมเข้าใจ ไม่ยอมถอย และไม่ยอมให้อภัย สรุปสั้นๆว่า ความโกรธและความขัดแย้งคืออะไร ความโกรธคืออารมณ์ร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อใจถูกกระทบ โดยอาศัยอวิชชาและอัตตาเป็นฐาน ความขัดแย้งคือผลของความโกรธที่ขยายตัวออกมาสู่พฤติกรรม คำพูด และความสัมพันธ์ ทั้งสองสิ่งเป็นทุกข์ เป็นเหตุแห่งทุกข์ และนำไปสู่ทุกข์อย่างลึกซึ้ง พระพุทธเจ้าเปรียบมันเหมือนไฟ เหมือนน้ำขุ่น เหมือนเงามืดในใจ และหากปล่อยไว้อย่างไร้การดูแล มันจะกลายเป็นรากเหง้าแห่งการเวียนว่ายตายเกิด และสร้างบาปอกุศลให้ใจเรายิ่งหนักเข้าไปอีก เพราะอะไรและอะไรคือสาเหตุของความโกรธและความขัดแย้ง บางครั้งทั้งที่เราก็ไม่อยากโกรธ แต่ทำไมความโกรธมันยังมา ทั้งที่เราอยากให้ชีวิตสงบ แต่ทำไมความขัดแย้งจึงยังเกิดขึ้นไม่จบไม่สิ้น พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ชัดเจนว่า ความโกรธนั้นมีเหตุ มีที่มา และตราบใดที่เหตุยังคงอยู่ ผลก็ย่อมเกิดซ้ำซาก แล้วเพราะอะไรความโกรธและความขัดแย้งจึงเกิดขึ้น ความยึดมั่นในตัวกูของกูคืออัตตา พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ใดละความสำคัญมั่นหมายในตนเสียได้ ผู้นั้นย่อมละความขัดแย้งได้ พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบห้า ธรรมบทคาถา สองร้อยยี่สิบเอ็ด ลองสังเกตให้ดี เมื่อใดที่เรารู้สึกว่าเขาดูถูกฉัน เขาไม่ได้ให้เกียรติฉัน หรือเขาทำไม่ยุติธรรมกับฉัน เมื่อนั้นความโกรธจะผุดขึ้นในใจเหมือนเปลวไฟลุกพรึบทันที ไม่ใช่เพราะคำพูดนั้นแรง แต่เพราะเราเชื่อว่ามันกระทบตัวเรา เพราะเรายึดมั่นว่านี่คือตัวกู นี่คือของกู อัตตานี้เองที่เป็นเชื้อไฟ ความขัดแย้งมากมายในโลก ก็ล้วนเริ่มจากอัตตาชนกับอัตตา ไม่มีใครยอมถอย ไม่มีใครยอมแพ้ ไม่มีใครยอมละความยึดมั่นในตัวตน ความไม่รู้เท่าทันอารมณ์คืออวิชชา พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้มีปัญญาย่อมรู้เท่าทันความโกรธ ย่อมละเว้นการตอบสนองด้วยความโกรธ พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบห้า ธรรมบทคาถา สองร้อยยี่สิบสี่ บ่อยครั้งที่เราถูกอารมณ์นำพา เรารู้สึกโกรธ แต่ไม่รู้ว่าความโกรธเกิดขึ้นแล้ว เรารู้สึกไม่พอใจ แต่ไม่ทันรู้ว่าใจเรากำลังเปลี่ยนสี นี่คือความไม่รู้เท่าทันอารมณ์ เหมือนคนกำลังขับรถเร็ว แต่ไม่รู้ว่ากำลังพุ่งไปสู่ทางตัน เมื่อไม่มีสติอารมณ์ก็ครอบงำ เมื่อถูกครอบงำ การพูดการกระทำย่อมขาดเมตตา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง ความอยากให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามใจ อีกสาเหตุสำคัญของความโกรธคือ เราคาดหวังว่าโลกจะต้องเป็นอย่างใจเรา เมื่อไม่ได้ดั่งใจก็โกรธ เมื่อคนไม่เป็นอย่างที่หวังก็หงุดหงิด เมื่อสิ่งที่รักไม่ได้ดังหวังใจก็ขุ่นมัว พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตัณหาเป็นรากเหง้าแห่งทุกข์ทั้งปวง พระไตรปิฎกเล่มที่สิบสี่ สังยุตตนิกายมหาวารวรรค คนที่ไม่อยากให้ใครขัดใจ ย่อมมีโอกาสขัดแย้งกับคนอื่นตลอดเวลา เพราะโลกนี้ไม่มีใครจะทำให้เราพอใจได้ตลอดไป การไม่เข้าใจในเหตุและผลของกรรม มีบางคนที่เมื่อโดนว่ากล่าว โดนดุด่า ก็จะโต้กลับด้วยคำพูดรุนแรงทันที เหมือนกับต้องสู้กลับเพื่อไม่ให้เสียหน้า แต่นั่นแสดงว่าเรายังไม่เข้าใจเรื่องกรรมอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในธรรมบทคาถาห้าว่า ในโลกนี้ไม่มีใครหนีพ้นผลกรรมของตน พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้า ผู้ที่มีปัญญาย่อมไม่ตอบสนองความโกรธด้วยความโกรธ แต่รู้จักรับกรรมด้วยความเข้าใจ และรู้ว่าจะหยุดวงจรแห่งการทะเลาะได้ก็ต้องเริ่มจากตัวเรา สาเหตุหลักๆของความโกรธและความขัดแย้งมีสี่ข้อคือ หนึ่ง อัตตา คือการยึดมั่นในความเป็นตัวเรา สอง อวิชชา คือความไม่รู้เท่าทันอารมณ์และจิตใจ สาม ตัณหา คือความอยากให้สิ่งต่างๆเป็นไปดังใจ สี่ ไม่เข้าใจเรื่องกรรม จึงตอบสนองทุกสิ่งด้วยความรุนแรง หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าเคยแสดงไว้คือ การรับมือความโกรธและความขัดแย้งด้วยปัญญา พระพุทธเจ้าทรงไม่เพียงแต่ชี้ให้เห็นว่า ความโกรธและความขัดแย้งมีเหตุ แต่ยังทรงเมตตาแสดงทางออกไว้อย่างชัดเจน และทรงย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าในพระสูตรต่างๆว่า ความโกรธเป็นไฟเผาจิต และการดับไฟนี้ต้องอาศัยธรรมะอย่างแท้จริง ผ่านสี่หลักธรรมสำคัญที่ช่วยเปลี่ยนใจร้อนให้เย็นลง และพาชีวิตพ้นจากวงจรแห่งการทะเลาะอย่างสง่างาม หนึ่ง ขันติธรรม คือธรรมะของความอดทน ขันติคือเครื่องประดับของนักบวช ความไม่โกรธคือเครื่องประดับของนักบวชผู้มีธรรม พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบห้า ธรรมบทคาถา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ขันติหมายถึงความอดทน อดกลั้น อดออม ไม่ใช่ความอดกลั้นแบบข่มไว้เฉยๆ แต่คือการมีปัญญาเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ควรตอบสนองด้วยไฟ พระพุทธเจ้าทรงยกขันติไว้เหนือปาฎิหาริย์ใดๆ แม้แต่พระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนก็ยังเคยบำเพ็ญขันติ จนถูกเจ้ากรุงกาลิงคะตัดอวัยวะทีละชิ้น พระองค์ก็ยังไม่โกรธ ขันติเป็นธรรมของผู้กล้าหาญ มิใช่ธรรมของผู้ขลาด อรรถกถาขันธกะ เมตตาคือหัวใจแห่งการไม่ตอบโต้ จงมีเมตตาไม่พยาบาทแม้ผู้ทำร้าย พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบห้า ธรรมบทคาถา สองร้อยยี่สิบสาม ในพระสูตรว่าด้วยดาบสผู้เลี้ยงแพะมีเรื่องเล่าว่า ดาบสท่านหนึ่งถูกคนใจบาปใช้หอกแทงโดยไม่มีเหตุ ท่านรู้สึกเจ็บแต่ไม่โกรธ กลับแผ่เมตตาให้กับผู้ทำร้ายและกล่าวเพียงว่า ขอให้ท่านพ้นจากอวิชชาเถิด การเจริญเมตตาอย่างจริงจัง ทำให้ใจเราเปลี่ยนจากจะเอาคืนเป็นจะให้อภัย และสามารถยุติความขัดแย้งได้ตั้งแต่ในใจ อัปปมัญญาคือธรรมที่กว้างใหญ่เหนืออัตตา ผู้ใดแผ่เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ย่อมเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีศัตรู พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบหก มัชฌิมนิกายมูลปัณณาส พระพุทธเจ้าทรงสอนให้แผ่พรหมวิหารสี่ คือเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เพื่อขัดเกลากิเลสในใจ ทำให้เราค่อยๆปล่อยอัตตา เห็นใจคนอื่น และไม่เก็บความโกรธไว้ในอก ผู้ใดมีพรหมวิหารสี่อยู่ในใจ ย่อมมองคนพาลเป็นครูผู้เตือนสติ มองคำสบประมาทเป็นเครื่องฝึกขันติ อธิศีลคือศีลอันประเสริฐที่ฝึกจิตให้นุ่มเย็น ศีลเป็นเบื้องต้นแห่งความสงบ เป็นเบื้องต้นแห่งการดับไฟแห่งราคะโทสะโมหะ พระไตรปิฎกเล่มที่เก้าอังคุตตรนิกาย เอกทุกกตินิบาต เมื่อมีศีลเราจะไม่พูดด้วยวาจาหยาบ ไม่แสดงอาการโกรธรุนแรง และที่สำคัญเราจะรู้เท่าทันว่า แม้จะโกรธก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรตามอารมณ์นั้น ศีลเปรียบเหมือนกรอบความเย็น ที่ห่อหุ้มใจไม่ให้ลามไปสู่การกระทำที่รุนแรง พระพุทธเจ้าทรงดับความโกรธด้วยเมตตา ครั้งหนึ่งมีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าอัฐเวท มาด้วยความหยาบคาย ด่าว่าพระพุทธเจ้าด้วยถ้อยคำที่รุนแรง แต่พระพุทธเจ้าทรงนิ่งไม่ตอบโต้ ทรงตรัสเพียงว่า หากท่านนำของขวัญมาให้ แล้วเราไม่รับ ของนั้นเป็นของใคร พราหมณ์ตอบว่าเป็นของข้าพเจ้า พระองค์จึงตรัสว่า ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าท่านด่าว่าเรา แต่เราไม่รับ ด่านั้นก็ยังเป็นของท่านอยู่ พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบห้า ธรรมบทคาถา สองร้อยยี่สิบสองถึงสองร้อยยี่สิบสาม นี่คือปัญญาของพระพุทธเจ้า ที่ไม่เพียงแต่ไม่โต้ตอบ แต่ยังเปลี่ยนสถานการณ์ให้กลายเป็นธรรมะได้ทันที สรุปหลักธรรมสี่ประการ หนึ่ง ขันติธรรม คือความอดทนต่ออารมณ์และคำพูด สอง เมตตา คือความปรารถนาดีแม้ต่อผู้ที่ไม่หวังดี สาม พรหมวิหารสี่ คือเปิดใจกว้างด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา สี่ อธิศีล คือรักษาศีลเพื่อควบคุมวาจาและกาย แนวทางปฏิบัติเพื่อดับความโกรธด้วยวิธีของพระพุทธเจ้า แม้เราจะรู้ว่าความโกรธเป็นไฟเผาใจ แต่หากไม่มีวิธีดับไฟที่ชัดเจน ต่อให้รู้ว่าไม่ควรโกรธใจก็ยังลุกเป็นไฟได้อยู่ดี พระพุทธเจ้าจึงไม่ได้ทรงสอนเพียงแค่อย่าโกรธเท่านั้น แต่ยังทรงแสดงแนวทางปฏิบัติที่เป็นขั้นเป็นตอนไว้อย่างละเอียด เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ลงมือฝึกฝน และพ้นจากไฟเผานั้นจริงๆ วันนี้เราจะพาท่านไปรู้จักกับ ห้า แนวทางสำคัญที่สามารถนำไปใช้ได้ทันที หนึ่ง เจริญเมตตาภาวนาเป็นประจำ ผู้ใดเจริญเมตตาเป็นนิจ ผู้นั้นย่อมหลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้าย ใจเป็นสุข และไม่ตกนรก พระไตรปิฎกเล่มที่ สิบสี่ ขุททกนิกายชาดก เริ่มต้นด้วยการนั่งนิ่งๆ หายใจเข้าออกลึกๆ แล้วกล่าวในใจว่า ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นสุข มีความสงบปลอดภัยจากภัยทั้งปวง ขอให้ผู้อื่นแม้นผู้ที่ทำให้เราเจ็บใจ จงมีความสุขปลอดภัย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเถิด เมื่อทำเช่นนี้เป็นประจำใจเราจะเริ่มปรับคลื่นให้เป็นคลื่นแห่งเมตตา แม้นใครจะมาพูดไม่ดีใส่เราจะรู้สึกว่าเขาน่าสงสารมากกว่าน่าโกรธ เมตตาภาวนาคือยาวิเศษดับโทสะที่ทรงพลังยิ่งกว่าการสวดมนต์ใดๆ สอง หยุดก่อนตอบสนองด้วยการระลึกรู้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อโทสะเกิดขึ้นต้องรู้ว่าโทสะเกิดขึ้น เมื่อโทสะไม่มีต้องรู้ว่าโทสะไม่มี พระไตรปิฎกเล่มที่ สิบเก้า สังยุตตนิกายโทสสังยุต เมื่อโกรธไม่ต้องรีบพูดหรือทำ แต่ให้หยุดและบอกกับตัวเองว่า ตอนนี้กำลังโกรธ ใจมันร้อนแล้วนะ แค่รู้ทันความโกรธก็จะไม่สามารถควบคุมเราได้เต็มที่ เหมือนเราเปิดไฟในห้องมืด ความโกรธคืบคลานยากขึ้นทันที นี่คือหัวใจของสติปัฏฐาน คือการระลึกรู้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นโดยไม่เผลอไผล สาม การเปลี่ยนอารมณ์ด้วยอิริยาบถ เมื่อความคิดไม่ดีเกิดขึ้น ให้เปลี่ยนอิริยาบถละความคิดนั้นเสีย พระไตรปิฎกเล่มที่ สิบสอง มัชฌิมนิกายสารทินสูตร หากโกรธขึ้นมาให้ลองลุกขึ้นเดินช้าๆ หายใจลึกๆ ดื่มน้ำเย็น ไปอยู่ในที่สงบ เขียนสิ่งที่รู้สึกลงบนกระดาษโดยไม่ด่าทอ การเปลี่ยนอิริยาบถจะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย และเมื่อร่างกายเปลี่ยนใจก็จะค่อยๆเย็นลงตาม สี่ นึกถึงกรรมและผลของคำพูด คำพูดที่แรงด้วยใจที่แรงจะย้อนมาเผาผู้พูดในที่สุด พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบห้า ธรรมบทคาถา หนึ่งร้อยสามสิบแปด ก่อนจะพูดอะไรแรงๆ ให้ลองถามตัวเองว่า คำพูดนี้ถ้าพูดไปจะทำให้เขาเปลี่ยนไหม หรือแค่ทำให้เรารู้สึกสะใจแล้วเขายิ่งโกรธกลับมา ถ้าต้องรับผลของคำนี้ในอนาคตเราพร้อมหรือยัง คนที่เข้าใจเรื่องกรรมย่อมเลือกคำพูดด้วยสติ เพราะรู้ว่าคำพูดของเรานั้นจะกลายเป็นอนาคตของเราเอง ห้า ใช้ความขัดแย้งเป็นกระจกส่องใจ เราควรพิจารณาตนในสิ่งที่ไม่ชอบใจนั้น ทุกความโกรธที่เกิดขึ้นจากผู้อื่นมักเป็นเพราะเขาทำสิ่งที่เราไม่ชอบ แต่สิ่งนั้นเป็นของเขาหรือของเรา เช่น ถ้าเขาโกหก เขาโกรธ เพราะเรายึดมั่นในความจริง แต่เขามักยังไม่เห็นคุณค่าของความจริงเท่าเรา เมื่อพิจารณาเช่นนี้บ่อยๆ เราจะเริ่มเข้าใจว่า คนอื่นไม่จำเป็นต้องเหมือนเรา และบางครั้งความโกรธของเราก็คือความยึดมั่นที่แปลงร่างมา สรุปแนวทางปฏิบัติ ห้า ขั้น หนึ่ง ภาวนาเมตตา คือฝึกใจให้มีคลื่นแห่งความปรารถนาดี สอง รู้ทันโทสะ คือหยุดก่อนพูดหรือทำเมื่อรู้ว่าโกรธ สาม เปลี่ยนกายเปลี่ยนใจ คือใช้อิริยาบถช่วยดับอารมณ์ สี่ ระลึกกรรม คือคำพูดแรงแค่ไหนจะย้อนกลับมาหาเรา ห้า พิจารณาอัตตา คือใช้ความโกรธเป็นครูให้รู้จักตัวเอง เมื่อไฟโกรธมอดดับ คือผลแห่งการฝึกใจให้อ่อนโยน หลายคนอาจสงสัยว่า ถ้าฝึกตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนจนใจเย็นได้จริง จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรา ผลของการฝึกใจให้อ่อนโยนไม่ใช่แค่ไม่โกรธ แต่คือการเปลี่ยนทั้งชีวิตจากข้างในสู่ข้างนอก เรามาดูผลที่จะเกิดขึ้นหากเราสามารถดับไฟที่เคยเผาไหม้ทั้งตัวเองและคนรอบข้าง ว่าเมื่อดับลงแล้วจะหลงเหลือสิ่งใด หนึ่ง ใจเป็นสุขแม้ถูกกระทบ ในโลกนี้เราไม่สามารถควบคุมคำพูดคนอื่น แต่เราควบคุมใจของเราได้ เมื่อฝึกเมตตา ฝึกสติ และรู้ทันโทสะได้บ่อยครั้ง ใจจะเริ่มแกร่งอย่างเงียบงาม ใครจะว่าร้ายใจเราก็ยังสงบ ใครจะขุ่นเคืองเราก็ยังปรารถนาดีให้ ผู้มีเมตตาแม้มีคนถือดาบยืนอยู่เบื้องหน้าก็ไม่หวั่นไหว พระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้า คุตกะนิกายวิภังค์ นี้คืออิสรภาพที่แท้จริง อิสรภาพจากการตกเป็นทาสของอารมณ์ สอง กลายเป็นภูเขาเย็นท่ามกลางผู้คน เคยสังเกตไหมเวลาเราร้อน คนรอบข้างก็มักร้อนตาม แต่เมื่อเรานิ่งสงบเย็น คนรอบข้างก็ค่อยๆเย็นลงตามไปด้วย คนที่ฝึกดับไฟโกรธได้จริงจะกลายเป็นศูนย์กลางแห่งความสงบ แม้จะอยู่ในสถานการณ์ขัดแย้ง ก็ช่วยให้บรรยากาศรอบตัวคลี่คลายลง เหมือนภูเขาที่ตั้งมั่นไม่ไหวเอน แม้พายุจะโหมกระหน่ำเพียงใด ภิกษุผู้ระงับโทสะได้ ย่อมเป็นที่พึ่งให้แก่ตนเองและหมู่ชน พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสอง สังยุตตนิกายขันธวารวรรค สาม สุขภาพจิตดีขึ้นร่างกายดีตาม นักวิทยาศาสตร์ยังค้นพบว่าคนที่มีโทสะเป็นนิสัย มักมีฮอร์โมนเครียดหลั่งสูงกว่าปกติ ส่งผลให้ป่วยง่าย ระบบภูมิคุ้มกันต่ำและแก่เร็ว ตรงข้ามกับผู้ที่ฝึกใจให้เย็น นอนหลับลึกขึ้น มีรอยยิ้มบ่อยขึ้น หายใจลึกเป็นธรรมชาติ อารมณ์มั่นคงและผิวพรรณผ่องใส แม้ในพระสูตร พระพุทธเจ้ายังตรัสไว้ว่า ผู้เจริญเมตตาย่อมไม่เจ็บไข้ง่าย ไม่หลงง่าย ไม่ตายง่าย สุขภาพดีขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งยาราคาแพง แค่เปลี่ยนใจจากร้อนให้เป็นเย็นเท่านั้นเอง พระไตรปิฎกเล่มที่สิบสี่ คุตกะนิกายจุลเวทัลสูตร สี่ คนรอบข้างเปลี่ยนไป โดยเราไม่ต้องพยายามเปลี่ยนเขา นี่คือสิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่สุด เมื่อใจเราเย็นลงจริง คำพูดเราก็จะนุ่มขึ้น การกระทำเราก็จะนิ่มนวลขึ้น แล้วคนรอบตัวจะเริ่มสะท้อนพลังเมตตานั้นกลับมาหาเราโดยไม่รู้ตัว คู่ชีวิตที่เคยขัดแย้งกลับฟังเรามากขึ้น ลูกหลานที่เคยต่อต้านกลับอ่อนโยนขึ้น เพื่อนร่วมงานที่เคยอารมณ์ร้าย เริ่มระวังคำพูดกับเรา ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะเราบังคับเขา แต่เพราะพลังแห่งใจเย็น มีแรงดึงดูดที่ทรงพลังเกินกว่าที่เราคาดคิด ห้า ความขัดแย้งเก่า คลี่คลายเองโดยไม่ต้องไปสะสาง มีคำกล่าวหนึ่งในพระสูตรว่า ไฟที่มอดเองย่อมไม่ทิ้งเถ้าถ่านให้ใครเก็บ ความขัดแย้งหลายเรื่องที่เคยเผาใจเรา เมื่อใจเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนเราจะเห็นว่า บางเรื่องไม่มีอะไรต้องแก้แล้ว บางคนไม่จำเป็นต้องให้เขาขอโทษ บางแผลไม่จำเป็นต้องหาคนรับผิด การที่ใจเราไม่เจ็บอีกต่อไป คือจุดจบของปัญหานั้นอย่างแท้จริง สรุปผลแห่งการดับไฟโกรธ หนึ่ง ใจสงบแม้ถูกรบกวน คือไม่หงุดหงิดง่าย ไม่หลุดง่าย สอง กลายเป็นศูนย์กลางความเย็น คือเปลี่ยนบรรยากาศรอบตัวได้ สาม สุขภาพดีขึ้นทั้งกายใจ คือไม่เครียด ไม่เจ็บป่วยง่าย สี่ ความสัมพันธ์ดีขึ้น คือไม่ต้องพยายามคนที่อยากเข้าใกล้ ห้า อดีตคลี่คลาย ปล่อยวางได้โดยไม่ต้องสะสางทุกเรื่อง ใจเย็นไม่ใช่แพ้ แต่คือผู้ชนะตัวจริง มีคำกล่าวว่า คนที่ชนะได้หมดทั้งโลก ก็ยังไม่ใช่ผู้ชนะที่แท้จริง แต่คนที่ชนะใจตัวเองได้ต่างหาก คือผู้ชนะโดยธรรม การฝึกใจให้เย็นลงไม่ใช่เรื่องง่าย มันคือการว่ายทวนกระแสของความเคยชิน เราต่างเคยตอบโต้ เคยสวนกลับ เคยระเบิดอารมณ์ แต่วันนี้เรากำลังฝึกละสิ่งเหล่านั้นทีละน้อย เหมือนการวางของร้อนลงจากมือ ถึงจะเสียดาย แต่เมื่อวางได้ก็ไม่มีวันถูกลวกอีก ความโกรธไม่ใช่ตัวตนของเรา บางคนอาจรู้สึกว่า ฉันเป็นคนแบบนี้แหละ ใจร้อน ฉุนง่าย ขัดใจก็ขึ้นเสียง แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ขันธ์ทั้งหลายไม่ใช่ตัวตน ความโกรธ ความเศร้า ความดีใจก็ไม่ใช่ตัวตน เราไม่จำเป็นต้องอยู่กับความโกรธไปตลอดชีวิต มันไม่ใช่ธรรมชาติแท้ของฉัน จิตที่แท้จริงนั้นใสสว่างเย็นและมีเมตตา เพียงแต่เราปล่อยให้กิเลสมาบังไว้ ใจเย็นไม่ใช่แพ้ สังคมบางแห่งเข้าใจผิดว่า คนไม่สวนกลับคือคนอ่อนแอ คนไม่ด่าคืนคือคนแพ้ คนที่ยอมถอยคือคนขี้ขลาด แต่ในสายตาของพระอรหันต์ไม่ใช่เลย แม้นถูกเขาตีก็ไม่โกรธตอบ ย่อมประเสริฐกว่าผู้ชนะศึกพันครั้งพันครา ใจเย็นนั้นต้องใช้พลังของปัญญาและขันติ ต้องควบคุมตัวเอง ต้องอดทน ต้องรู้เท่าทันความคิด จึงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือชัยชนะที่งดงาม และเป็นชัยชนะที่ใครก็แย่งไปไม่ได้ ทุ่งเมตตาที่เราปลูกจะออกดอกเองในวันหนึ่ง วันที่แม้เราฝึกใจเย็นอยู่คนเดียว แม้นรอบข้างยังคงเสียงดัง โกรธง่าย ด่าทอ ขุ่นเคือง แต่จงมั่นใจว่าทุกครั้งที่เราอดทนได้หนึ่งครั้ง เรากำลังปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งเมตตาไว้ในใจ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า กุศลกรรมใดที่ทำแล้วไม่เห็นผลทันตา อย่าคิดว่าไร้ผล เพราะย่อมงอกเงยในกาลอันสมควร เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ฝังในดิน อย่าเร่งผลแค่ลงมือวางใจเย็นๆทีละวัน แล้ววันหนึ่งผลจะปรากฏในแบบที่เราคาดไม่ถึง ชีวิตที่โกรธน้อยลงจะเริ่มเบาขึ้นทุกวัน เบาเพราะไม่ต้องอุ้มอดีตไว้ทั้งชีวิต เบาเพราะไม่ต้องแบกคำพูดคนอื่นไว้ในใจ เบาเพราะยิ้มได้แม้ไม่มีใครขอโทษ และเบาเพราะใจเริ่มมีเมตตาต่อตัวเอง นั่นแหละคือเส้นทางของคนที่เดินตามรอยพระพุทธเจ้า ไม่ได้สูงส่งแต่ลึกซึ้ง ไม่ได้ยากเย็นแต่ต้องจริงใจต่อการเปลี่ยนแปลง คำฝากสุดท้าย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดยังมีโทสะย่อมยังตกอยู่ในอำนาจของมาร แต่ผู้ใดฝึกดับโทสะได้ แม้มารยังไม่กล้าเข้าใกล้ แม้เราไม่ใช่นักบวช ไม่ใช่พระอริยะ ไม่ใช่โยคี แต่เราทุกคนคือนักฝึกใจในแต่ละวัน เพียงวันหนึ่งเราโกรธน้อยลง พูดเบาขึ้น ยิ้มให้คนที่เคยขัดแย้งได้บ้าง นั่นคือการเข้าสู่ธรรมะอย่างแท้จริงแล้ว จงอย่าท้อถอย จงให้เวลาใจได้เรียนรู้ และขอให้ทุกท่านเป็นผู้ดับไฟในใจได้ด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยความกลัว เพราะเมื่อใดที่เราดับไฟโกรธด้วยธรรม ใจเราจะไม่เพียงแต่เย็น แต่จะสว่างไปด้วยเมตตา ความเข้าใจ และอิสรภาพที่แท้จริง ถ้าคุณชอบเนื้อหาคลายสงสัยแบบนี้ ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้ต่อในอนาคต และถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ แชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วย เพื่อเป็นธรรมทานร่วมกัน ขอให้ทุกท่านพ้นจากความทุกข์ประสบความสุข สาธุ